สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ น้องอาตุสก็ตื่นมาพร้อมกับแม่ แล้วก็เราก็มาดูที่ต้นคริสต์มาสนะคะ ชมความสวยงามของต้นคริสต์มาส
Mama,
ครับผม
я сюда.
ไหนไหนอาตุชิกระเจียกระเจียกระเจีย ว้าวตัวดำ
Oh,
เอ้า
Salfat. Хорошо, говорит.
อาตุลักเลยนะอาตุลักแต่สิ้นบอกแม่ฝนน้ำเนแม่ฝน บอกแม่ฝนกันนะ
Куда?
บอกแม่ฝนสวัสดียัง
สวัสดี สวัสดีกาลวิเลย
สวัสดี
อบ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 
สวัสดีครับสวยๆ
สวัสดีครับ
ฮ้อนแล้วน้ำฮ้อนแล้วน้ำฮ้อนแล้วเร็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 ว โอ้คนเก่งคนเก่ง งามมาลูกงามมา
Мама,
ครับผม
ты сай вай
แม่ใส่
ты колода.
ดาแม่ใส่ไฟใส่ดาวจ้ะลูกใส่ดาว งามแน่งามแน่ คนน่ะมีรถพร้อมแน่ ตอนนี้ก็เช้าเช้าอยู่นะคะ เราก็จะกินชากันค่ะ ตื่นเช้ามากินชาล้างหน้าแปรงฟัน
No need.
การ์ตูนของน้องนะคะ วันนี้ก็เป็น ฝนสโนว์นะคะ อากาศเปียกชื้นนะคะ อากาศชื้นแฉะมากๆค่ะ วันนะวันนะวันนะ วันนะ เฮ็ดยังเฮ็ดยัง สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนำกันเด้อค่ะ พี่น้องสบายดีบ่ค่ะมื้อนี้หนูก็สิเฮ็ดกับข้าวรัสเซียเนาะค่ะ เช้านี้ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ มาค่ะมาล้างอันนั้น มันฝรั่งใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูก็สิเฮ็ดมันฝรั่งบดกินกับเนื้อสตูเนาะค่ะหรือว่าเนื้อ อบซอสจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็เทราดใส่กับโปเตโต้เนาะค่ะเรา บดมันฝรั่งแล้ว พอเฮ็ดกับข้าวแล้วเราก็เอามาราดใส่กันเนาะค่ะมันก็สิได้แซ่บๆ อยู่บ้านพากันได้หยังกินเนาะค่ะ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกบ่เป็นตาออกไปเล่นค่ะพี่น้อง บ่เป็นตาไปย่างเล่นค่ะ วันเสาร์ทั้งที่ว่าสิพาลูกออกไปเล่นก็บ่ได้ไป บักหลาก็ท่าแม่พาแม่ออกไปเล่นพาบักหลาออกไปเล่นไปย่างเล่นเนาะค่ะ เด็กน้อยอยู่นี่บ่คืออยู่บ้านเราเนาะค่ะ บ้านเราคิดออกไปไสก็ไปได้เนาะค่ะ เด็กน้อยอยู่นี่อยู่ติดกับบ้าน หน้าหนาวมาออกไปไส ก็หนาว ใส่เกลือให้มันฝรั่งเป็นสีเหลืองๆ ก่อนสิบด มันฝรั่งเราก็ต้มก่อนเนาะค่ะต้มใส่น้ำร้อนๆต้มให้มันสุกพอประมาณ มื้ออื่นก็วันพ่อเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคน วันพ่อพากันเฮ็ดอิหยังกันแหน่ค่ะพี่น้องแพลนไว้ไปค่ะว่าสิเฮ็ดอิหยังกัน วันพ่อน้องอาตุก็สิซื้อเค้กกินเค้กธรรมดานี่เนาะค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศ บ้านๆเนาะค่ะบ้านๆบ้านๆอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะ อยู่นี่ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าล่ะค่ะ อยู่ไสก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ บ่มีเวียกมีงานตื่นเช้ามาก็แต่งหน้าแต่งตัวกินข้าวกินน้ำไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะ หุ่นน้องอาตุดมาแล้ว เพิ่นเฮ็ดท่าการ์ตูนเพิ่น เบิ่งการ์ตูนแล้วก็เฮ็ดท่า โอ้ยสิบ่หลายปานนี้ กินหมดบ่น้อนี่เนาะ มันฝรั่งค่ะ เอ้า เฮ็ดหยังน้อลูกชาย ใส่มันฝรั่งลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้จักหน่อยเนาะค่ะ มันจั่งได้สุกเร็ว เนื้องัว เนื้องัวนะคะที่หนูนั่น ซื้อมาแล้วหนูมาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ อยู่ต่างประเทศ ครับ ให้มันนั่นเซา มันเย็นอยู่ดิลูกให้มันเซาเย็นก่อนมันแข็ง ตีสิไข่ดิอาตุสิไข่ดิลูก ไข่ดิลูกไข่ หั่นเนื้อเป็นลูกเต๋าเด้อค่ะพี่น้อง ครับ อาคาวาย ตึบ้าช่วยเหรอตึคือบ้าอาคาวาย
Я маленькие.
เพิ่นบอกเนาะอันแม่เปิดให้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เปิดให้เดี๋ยวแม่เปิดให้ หากันหากัน
Это боде.
หืม
Это боде.
โบงัวโบจ้ะเพิ่นว่านั่น อะ แกลาเอาไปถิ่มทั้งขยะวิกินน้ำเด้อลูกเด้อวิกินเด้อ
Мама, ну я за пистолет
โอ้
и
ไหนไหนขอบคุณครับยัง
кохунка.
สมัยด้วย เห็นปะเห็นนะคุณครับกัน คุณครับกันแล้ว ครับ หนูนี่มาแกงลูกแล้วค่ะ อันบอกให้มาพอกล่องย้ำใดแม่บอกให้สวัสดีครับสวัสดีครับมันมาค่ะ <laughs> มากวน หั่นเนื้อเป็นต้นเป็นลูกเต๋าก็ได้เนาะค่ะ ถ้ากิน2คน3คนก็เฮ็ดกะเอาประมาณเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นหัวหอมเนาะค่ะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไว้ถ้าผัดใส่กับเนื้อนะคะ อยู่นี่เพิ่นก็ใส่แต่เกลือเนาะค่ะ เกลือกับอันนั้น พวกซอส พวกหยังก็คือรสดีบ้านเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นรสดีบ้านเขา ก็สิมีเครื่องปรุงส่ำนั้นเนาะค่ะ แต่ส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นก็สิกินแต่ใส่เกลืออย่างเดียว ถ้าว่าผงชูรสนี่เพิ่นก็ใส่หัวหอมเนาะค่ะ อาหารฝรั่งก็สิเป็นรสจืดๆ เค็ม เค็มก็บ่เค็มปานใดเนาะค่ะ เป็นจืดๆ ค่ะ มีความนุ่ม มีความนัว นัวหัวหอม ใส่เกลือ ใส่หัวหอมจั่งซี้เนาะค่ะ มีเนยจั่งซี้เนาะค่ะ รสชาติออกเป็นแนวนั้นเนาะค่ะ หนูก็สิกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ แต่ว่าสิเป็นยามใดเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็คิดอยากส้มตำ บัดเฮานั่นหั่นเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง หั่นเนื้อเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ หั่นเนื้อเป็นชิ้น เขาสิเอาถิ่มเนาะ แต่ว่าหนูมักมักค่ะ อันเป็นมันๆ เป็นนึบๆ หยาบๆ เนาะค่ะ แต่ว่าเขาสิกินเนื้อ หนูสิกินอันสีขาวเนาะค่ะพี่น้อง หนูกินได้หมดล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับหนู แต่ว่าฝรั่งเขาบ่ค่อยมักปานใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาสิมาผัดเนื้อกันเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย ใส่หัวหอมลงไปค่ะ หัวหอมใหญ่นะคะพี่น้อง ใส่ลงไปผัด ใส่เนื้อลงไปค่ะพี่น้อง ใส่เนื้อลงไปผัดด้วยกัน ใส่เกลือห้วยๆ เฮาก็ใส่น้ำเนาะค่ะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ตุ๋นค่ะ เฮาก็ตุ๋นไว้ ส่ำนี้ก็แล้วล่ะค่ะพี่น้อง รอให้มันสุกอย่างเดียว ปิดฝาไว้เนาะค่ะ เฮาก็ใส่ใบใส่ลงไปจัก2ใบเนาะค่ะ มันจะเฮ็ดให้เนื้อหอมเนาะค่ะ อันนี้ยังนี่ ช็อกโกแลตเลย
Да. Сделал
น้ำนั้นจะไม่เปิดกับน้องอาตุนเนาะค่ะพี่น้อง ว้าวเปิดก้อนลูกพี่น้อง ไก่สุกก็เปิดโอ้พี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บ
Сейчас пойдем можешь? И не страшно.
นะ
Я сейчас я устрою.
ไก่สุกแล้วค่ะรออีกนิดนึงเนาะค่ะเนื้อสิได้เปื่อยๆ แซ่บๆเนาะค่ะ
Мама, мама, мама,
ครับ
посмотри.
ปิดฝารออีกจักหน่อยค่ะ ใส่ไฟเบาๆเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็น มันนะคะมันฝรั่งเฮาก็สิมาบดกัน เพิ่นมาเล่นนำแม่สวัสดีครับนี่ <laughs> หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ ใส่เนยนำค่ะพี่น้อง ตอนน้องบดมัน ใส่นมเข้าไปแล้วก็ บดเบาๆด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสุกแล้วค่ะสุกแบบ เปื่อยๆเลยนะคะพี่น้อง คนเปื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะพี่น้องกับข้าวกับน้ำแล้วกับประมาณนี้เนาะค่ะ สีสัน มาค่ะกินข้าว กินน้ำนำกันค่ะพี่น้องหิวข้าวพอดีค่ะ